เอาละครับทุกท่านเลยครับท่านผู้ชมกับรีวิวกล้องจุลทรรศน์ครับกล้องยี่ห้ออะไรครับ
EDU Science ครับ
ครับเดี๋ยว
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา
ครับ ยี่ห้อนี้
รีวิว
ยี่ห้อนี้แหละครับ
รุ่นไหนรุ่น
กล้องจุลทรรศน์กันนะครับ
รุ่นไหนครับรุ่นไหนครับ
รุ่นไหนนะรุ่นไหนนะ
รุ่น 720 ครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณยี่ห้อ
EDU Science นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ ครับผมโฟกัสให้สุดๆนะ
เป็น mini
ไซส์นี้ครับ
microscope
ครับ
หรือกล้องจุลทรรศน์นะครับ อันแรกนะครับก็จะมารีวิวเลนส์ก่อนนะครับนี่ครับสามารถถอดปลอกมาได้แล้วแต่คุณจะใช้หรือคุณจะไม่ใช้นะครับ
ครับ
เลนส์ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ อันนี้ก็คือเลนส์ระดับน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเลนส์ระดับมากครับ
ครับ
แต่เราจะใช้ระดับน้อยก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บลงไป ก่อนนะครับ นี่คือหลอดดูดน้ำใส่ครับดูดน้ำลงมาใส่สไลด์ครับนี่ครับสไลด์ของมันครับ อันนี้คือที่ปิดสไลด์ครับ แล้วอันนี้ก็คือแผ่นสไลด์นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์อย่างที่สองนะครับ ก็คือกล่องสไลด์กับกล่องของที่ปิดสไลด์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่ครับจะไม่มีหลายอันนะครับ
ผมก็ทำตัวอย่างเอาไว้ 2-3 อันนะครับ เซลล์อะไรก็ทำไว้ต่างๆครับ
ครับ
ทำไว้3อันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาส่อง3อันนี้กันก็ได้ครับ
วิธีทำวิธีเป็นแบบนี้ก็คือ
อันนี้ก็เก็บไป เก็บ
มีแค่คุณเอา ยืมหน่อยดิ
ได้ครับ
คุณเอานี่มา แล้วก็หาสารอะไรก็ได้มา คือไม่นั่นไง อย่างเช่นน้ำชาอย่างเงี้ย
อืม ลองสิ
เอาทำไงนะ
น้ำชาดื่มอิ่มแล้วใช่ไหมลูก
โอเคครับแล้วก็ยืมไอ้นั่นหน่อย
น้ำชาดื่มอิ่มแล้วใช่ไหม
แล้วก็นี่ครับ โอเคครับ แล้วใส่นี่มาครับ เอาถูไปขึ้นอีก ตัวนี้ครับ จุดเดียวพอครับจริงๆต้องใส่น้ำด้วยครับแต่ขี้เกียจครับ
ต่อไปแล้วก็
เอานี่มาครับ นี่ครับ แล้วก็เอานี่มาครับ แล้วก็มาส่องกล้องจุลทรรศน์ครับ
แต่เราจะไม่ส่องน้ำชาเพราะเราอาจจะไม่เห็นอะไรก็ได้ครับเราก็จะ
ครับ
อันนี้เก็บไว้
เอา3อย่างนี้มา
3อย่างนะครับ อันนี้ก็คือกล่องของสไลด์นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นที่เก็บสไลด์นะครับ มีหลายมี12อันครับ ต่อไปก็คือ แผ่นของที่ปิดสไลด์นะครับ นี่ครับ นี่ มันค่อนข้างจะแตกง่ายนะครับ นี่แล้วก็ปิดลงไปแล้วก็เก็บ อย่างต่อไปก็คือขวดนะครับ ขวดก็อันนี้เป็นมี3อันนะครับ
ไป
อันนี้ไว้สำหรับเก็บตัวอย่างที่เราจะส่องนะครับ เป็นพวกน้ำหรืออะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็คือที่เก็บตัวอย่างแบบเยอะๆนะครับ
แดกน้ำแป๊บ
นี่ครับปิดฝาลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ อันต่อไปนะครับก็คือ ที่ตักนะครับ เวลาเราไม่สามารถใช้มือสัมผัสได้เราก็ใช้อันนี้นะครับ ต่อไปก็คือ น้ำยาย้อมสีนะครับ ก็สำหรับสารที่มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ แล้วก็มีสีใสนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือนี่ครับ เป็นที่ใส่ตัวอย่าง ของสารแห้งนะครับ มาครับ ต่อไปเราก็จะมาดูเกี่ยวกับ วิธีการใช้และคุณสมบัติของมันนะครับ แล้วก็เก็บอันนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็เตรียมสไลด์ไว้แล้วครับ สำเร็จรูป อันนี้ก็คือต้นแบมบูนะครับ เป็นรากของมันนะครับ ย้อมสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่องมันได้เลย
แล้วก็สามารถปรับ นี่ได้ครับ
แล้วเราก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนเอา
10x ก็ได้ครับ 40x ก็ได้ครับ
นี่ครับ
4x ก็ได้ครับ
นี่ครับ เราก็สามารถปรับเป็น 10x ได้นะครับ
ครับ ถ้าเกิด 100x ก็ต้องใช้น้ำมันครับ
100x นะครับ ต้องใช้น้ำมันนะครับ ถึงจะมองเห็นนะครับ แต่เราไม่มีน้ำมันนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ เราก็จะมาส่อง
สองอันที่สองครับ
อันนี้ก็คือ เซลล์หัวหอมนะครับ ก็จะเล็กมากนะครับ นี่ครับ
จริงๆผมก็จะถ่าย ในกล้อง
เดี๋ยวผมจะลองพยายามถ่ายข้างในถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ
ก็โฟกัส
ปรับโฟกัสแล้วครับ
โอ้โหจะเห็นไหมเนี่ยน่ะเห็นไหม ถ้าเกิดไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับเห็นนิดนึงนะครับ
นี่ครับ แต่
ครับ
นี่มันก็เป็น เซลล์ของหัวหอมนะ แล้วก็จะทำกัน ต่อไปเรามาจะส่องอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ รากของต้นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ปรับไปแค่ระดับแรกครับ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรากของ ไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์
ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ หรือก็กด subscribe ครับหรือใครที่อยากได้กล้องตัวนี้นะครับ
กด Subscribe กันครับ
ก็สามารถหาซื้อได้ที่ ห้างสรรพสินค้าหรือ
ศึกษาพันธุ์
ศึกษาภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้ครับ
กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยครับ ชื่อช่องอะไรครับ ลาก่อนนะครับ
กล่องขาด
ครับก็จบคลิปนี้ครับ